สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามแนวทางฮานอยนะครับวันที่ 19 เดือน 8 พ.ศ. 2567 นะครับ ก็เมื่อวานนี้ก็ถือว่าเข้าเนาะ นะครับแนวทาง ครับก็ไม่เสียเวลานะครับก็เข้าเลยนะครับผมก็ไม่อยากจะเอา ผลออกนะครับมาเพราะว่าบางทีพอเปิดคลิปนะครับดูผลออกก่อน นะครับ ผลออกวันที่ 18 ก่อนนะมันช้านะครับ ให้ทำให้เสียเวลานะครับก็เป็นการคิดการคำนวณนะครับ ตัวเลขและแนวทางนะครับพอผลนี้ออกแล้วนะครับมาคิดมาคำนวณนะครับวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับ ทุกแนวทางนะครับก็มีทั้งเข้ามีทั้งหลุดนะครับ ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับก็มีความเสี่ยง นะครับก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็ไม่มีใครทราบเนาะว่าผลมันจะออกอะไรนะครับแต่ว่าแนวทางนะครับก็เป็นการวิเคราะห์ตัวเลขเท่านั้นนะครับ ครับเรามาตาม ฮานอยพิเศษกันเลยนะครับในวันนี้ ฮานอยพิเศษวันนี้นะครับให้เด่น ที่ 3 กับ 6 ครับ 3 กับ 6 ก็เน้นไปที่ 3 30 37 แล้วก็ 39 นะครับ 3 ตัวนะครับ 3 ตัวก็จับให้ 930 ครับสำหรับฮานอยพิเศษนะครับ วันนี้จับให้3ชุดนะครับ เน้นในที่ 3 3 ตัวก็ 930 กลับไปกันต่อที่ ฮานอยปกติ ฮานอยปกตินะครับให้เด่นที่2กับ8นะครับ ก็จับให้3จุดเหมือนกันนะครับ27 28แล้วก็29ส่วน3ตัวนะครับ3ตัวก็ ให้ที่0 2 9นะครับ ก็สามารถนำไปตัดเล่นได้นะครับ3ตัวนะครับ หรือท่านจะวินก็ ใครที่ติดตามผมก็แนะนำไปแล้วนะครับเลขวิน ก็เอาเลขทั้งหมดนะครับเริ่มจากเลขเด่นนะครับ แล้วก็เอาตัวประกบอยู่ด้านหลังนะครับแล้วเพิ่มเติมมาที่3ตัวนะครับ ก็นำไปวินก็เหมือนว่าเลขทั้งหมดนะครับที่ไม่ซ้ำกันนะครับ ปกตินะครับเน้นในที่2นี้เลยนะครับ กลับไปกันต่อที่ VIP VIP ให้เด่นที่6กับ2จะไม่3ชุดนะครับ60 63 69 3ตัวก็036นะครับวันนี้วันจันทร์แล้วก็ระวังเลขพี่น้องไว้นะครับ ตัวที่ผมเน้นได้ผมเน้นได้ที่6เนาะ เรามาดูแต้มรวม แต้มรวมนะครับ3น้อยก็มีพิเศษปกติ VIP นะครับ ถ้าว่าใครเล่นฮานอยเฉพาะกิจฮานอยกาชาดนะครับก็สามารถเอาไปวิ่งไปลูดได้นะครับ วันนี้แต้มรวมผมให้ที่0กับ9 0กับ9วันนี้ชอบเลข0ส่วนชุดวิน ชุดวินนะครับ เบิ้ลก็55 00แล้วก็99จับไปตัวเดียวนะครับวันนี้ชอบเลข0ก็ให้ที่0 09 0990 3น้อยเขาน่าเล่นเนาะวันนี้ ครับสำหรับแนวทางในวันนี้นะครับฮานอยนะครับก็มีแค่นี้นะครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับก็ เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะทุกแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับการนำแนวทางไปใช้นะครับ ก็มีความเสี่ยงนะครับ เพราะว่าเราไม่ทราบว่าผลจะออกอะไรนะครับการหาแนวทางนะครับก็เอาผลที่ออกแล้วนะครับมาคิดมาคำนวณมาวิเคราะห์นะครับ ดังนั้นนะครับก็แนวทางนะครับก็เป็นการเพียงวิเคราะห์ตัวเลขเท่านั้นเนาะนะครับก็ขอให้สมาชิกทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับท้ายนี้ก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ โชคดีในวันที่ 19 เดือน 8 นะครับพ.ศ. 2567 นะครับซึ่งแนวทาง ฮานอยนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ทุกท่านนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะส่วนสำหรับลาวสตาร์ผมก็ลง ลาวพัฒนานะครับผมก็ลงคลิปให้แล้วนะครับแต่ว่าใคร กดเข้าไปดูในช่องนะครับก็น่าจะเห็นนะครับส่วนท่านใดที่ไม่เห็นก็ลองเข้าไปดูนะครับ กดคำว่า YouTube นะครับช่องอาเหม่งเลขมารวยนะครับแล้วก็ พิมพ์ค้น เข้าไปแล้วก็ค้นหา ครับก็มีแค่นี้นะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ